สัพะวะโตอระหะโตสมัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสมัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสมัมมาสัมพุทธัสสะยัสสานุภาวะโตยักขาเนวะะัฒนส enti พิงสนัง ยัมหิเจวานุยัญชันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปาปังกินจิตนาปสติเอวะมะทัทีคุณูเปตังปริตันตัมพนามะเหยัตสานุภาวโตยัคขาเนวัสเซนติพิงสนังยัมหิเจวานุยัญชันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโต สุขังสุปฏิสุตโตจัปปังกินจิตนปัสสติเอวะะ่ามัธีคุณุเปตังปริตันตมพนามะเหยยัสสานุภาวโตวยักขาเนวัสเสนติพิงสนังยัมหิเจวานุยัญชนโตรัตตินะทิวะมะตันิโตสุขังสุปฏิสุตโตจัปปังกินจิตนปัสสติเอ วะะ่ามัทีคุณุเปตังปริตตันตัมพนามะเหยัสานุภาวตโตยักขาเนวัฒเสนติพิงสนังยัมฮิเจวานุยัญชันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปาปังกินจิตนปัสติเอวะะ่ามัทีคุณุเปตังปริตตันตัมพนามะเห ยัสสานุภาวโตยักขานววัสเซนติพิงสนังยามฮิเจวานุยัญชันโตรัตตินะทิวะมตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปาปังกินจิตนาปสติเอวะมัทีคุณุเปตังปริตตันตัมพนามะเหยัสสานุภาวโตยักขานววัสเซนติพิงสนัง ยัมหิเจวานุยัญชันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปาปังกินจิตนาปสติเอวะมะทัทีคุณูเปตังปริตตันตัมพนามะเหยัตสานุภาวโตยัคขาเนวัตเสนติพิงสนังยัมหิเจวานุยัญชันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโต สุขังสุปฏิสุตโตจะปาปังกินจิตนะปัสสติเอว่ามัธีคุณุเปตังปริตตันตัมพนามะเหยัสสานุภาวตโตยักขาเนวัสเสนติพิงสนังยัมหิเจวานุยัญฉันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปาปังกินจิตนปัสสติเอ วะะ่ามัทีคุณุเปตังปริตตันตัมพนามะเหยัสานุภาวตโตยักขาเนวัฒเสนติพิงสนังยัมฮิเจวานุยัญชันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปาปังกินจิตนปัสติเอวะะ่ามัทีคุณุเปตังปริตตันตัมพนามะเห ยัสสานุภาวโตยักขานววัสเสนติพิงสนังยามหิเจวานุยัญชันโตรัตตินะทิวะมตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจปาปังกินจิตนปัสติเอวะมัทีคุณุเปตังปริตตันตัมพนามะเหยัสสานุภาวโตยักขานววัสเสนติพิงสนัง ยัมหิเจวานุยัญชันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปาปังกินจิตนาปสติเอวะมะทัทีคุณุเปตังปริตันตัมพนามะเหยัสสานุภาวโตยัคขาเนวัตเสนติพิงสนังยัมหิเจวานุยัญชันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโต สุขังสุปฏิสุตโตจะปาปังกินจิตนะปัสสติเอว่ามัธีคุณุเปตังปริตตันตัมพนามะเหยัสสานุภาวตโตยากขานววัสเ์สนติพิงสนังยัมหิเจวานุยัญชันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปาปังกินจิตนปัสสติเอ วะะ่ามัทีคุณุเปตังปริตันตัมพนามะเหยัสานุภาวตโตยักขานวัฒเสนติพิงสนังยัมหิเจวานุยัญชันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจแปปังกินจิตนปัสติเอวะะ่ามัทีคุณุเปตังปริตันตัมพนามะเฮ ยัสสานุภาวโตยักขานววัสเสนติพิงสนังยามหิเจวานุยันชันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจปาปังกินจิตนาปัสติเอวะมัทีคุณุเปตังปริตตันตัมพนามะเหยัสานุภาวโตยักขาเนววัสเสนติพิงสนัง ยัมหิเจวานุยัญฉันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจแปปปังกินจิตนปัสติเอวะมะทัทีคุณุเปตังปริตตันตัมพนามะเหยัสสานุภาวโตยัคขาเนวะัะสเซนติพิงสนังยัมหิเจวานุยัญฉันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโต สุขังสุปฏิสุตโตจะปปังกินจินปัสสติเอว่มัธีคุณูเปตังปริตตันตัมพนามะเหยัสสานุภาวตโตอยากขาเนวะทัสน์ส e n พิงสนังยัมหิเจวานุยัญชันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปาปังกินจิตนะปัสสติเอ วะะ่ามัทีคุณุเปตังปริตตันตัมพนามะเฮยัสานุภาวตโตยักขานวัฒเสนติพิงสนังยัมหิเจวานุยัญชันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจปาปังกินจิตนปัสติเอวะะ่ามัทีคุณุเปตังปริตตันตัมพนามะเฮ ยัสสานุภาวโตยักขานวัฒเซนติพิงสนังยามหิเจวานุยันชันโตรัตตินะทิวมตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปาปังกินจิตนาปสติเอวะมัทีคุณูเปตังปริตตันตัมพนามะเหยัสสานุภาวโตยักขานวัฒเสนติพิงสนัง ยัมหิเจวานุยัมฉันโตรัตตินะทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจปาปังกินจินาปัสติเอวะมะทัทีคุณุเปตังปริตันตัมพนามะเห สวากาโตภะคะวะตาธโมธรรมนามาสะเนสปาติป so ันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆสังฆานามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุขปราศจากความทุกข์ปราศจากเวรภยัยปราศจากการพยาบาทเบียดเบียนปราศจากความทุกข์กายทุกใจขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอ,อย่าได้พยาบาทเปลี่ยนเปลี่ยนซึ่งกันและกันเลยอ,อย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตากรรมมัสก,กาผลตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนเป็นผู้รับผลของกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นกรรมเนิอเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดจะทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตาม สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆอิทังเมปุญญาภาคังยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตยโยทุกขาปะมุนจันตุขอ,ขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าซึ่งมีมารดาบิดาครูอุปชาอาจารย์ และท่านผู้มีอุปการรคุคแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขพ้นจากความทุกข์เถิดอิอทังบุญยะผาคังสัพพัสตานางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาทุกข,ขาปมุนจันตุขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่สัพพัสว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาผู้ชะก็ดี ที่เกิดเป็นอันธาชาก็ดีที่เกิดเป็นสังเสทาชาก็ดีและที่เกิดเป็นโอปปาติกะก็ดีมีมนุษย์และเทวดามีเปรตชนและเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาในส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ขอให้พ้นจากทุกข ท่านทั้งหลายที่มีสุขอยู่แล้วขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยท่วนทั่วทุกท่านทุกตัวตนเทินข้าพเจา้าขอตั้งจิตอธิษฐานอ้างถึงอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดทั้งบุญบาร,รมีที่ข้าพเจา้าได้สวดมนต์เจริญกิตภาวนาในครั้งนี้ได้รวมเป็นพลังบุญ หนุนส่งให้สำเร็จผลแก่เจ้ากรรมในเวรของข้าพเจ้าหรือท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าบิดามารดาของข้าพเจ้าได้รับผลกรรมเกิดทุกกายทุกใจอยู่ในขณะนี้ขอให้ท่านได้รับส่วนแห่งบุญนี้ขอให้มีแต่ความสุขปราศจากความทุกโศกโรคภยัยสมบูรณ์พูนผลด้วยของกินของใช้ มีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคตลอดทั้งมีบุญบรารมีได้เข้าถึงพระนิพพานเถิดด้วยอำนาจแห่งคุณพระศีรัตนตรยัยและอำนาจแห่งผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ได้รวมเป็นพลวัปัจจัยอำนวยผลประทานพรให้ข้าพเจ้าบิดามารดาและญาติของข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จผลสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทินสาธุสาธุสาธุาธขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอขออนิสงส์แห่งการสวดมนต์และเจริญภาวนาในครั้งนี้ ได้อำานยผลให้ท่านและครอบครัวตลอดทั้งธุรกิจการงานประสบแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งม,มา่ปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทิน